สีช่วยชาวบ้านร่วมกับบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนนะคะมอบบ้านให้กับผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวใหญ่ที่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายค่ะ นายสมเกียรติเจริญพินโยยิ่งกรรมการผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการและรักษาการผู้จัดการฝ่ายข่าวสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับนางจันทนาสุขุมานนท์ที่ปรึกษาบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนพร้อมคณะดารานักแสดงและผู้ประกาศข่าวสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 มอบบ้านให้แก่ผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ตำบลจอมหมอแก้วตำบลโป่งแพร่และตำบลดงบดาอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายจำนวน 5 หลังโดยเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาเกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.3 สร้างความเสียหายอย่างหนัก มีหลายครอบครัวที่บ้านพังเสียหายทั้งหลัง ไร้ที่อยู่อาศัย โครงการเจ็ดสีช่วยชาวบ้านและบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชน เห็นถึงความเดือดร้อนของชาวบ้าน จึงได้ช่วยเหลือสร้างบ้านให้ใหม่ ซึ่งออกแบบโดยศาสตราจารย์ดร.บัณฑิตจุลาไสยที่มีความแข็งแรงทนทานเป็นพิเศษ และสามารถต้านแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวได้ดีกว่าบ้านทั่วไป และจะเป็นบ้านต้นแบบที่ชาวบ้านรายอื่นๆสามารถนำไปสร้างเป็นบ้านของตนเองได้ค่ะ
กราบขอบพระคุณช่องเจ็ดสีและปูนอินทรีนะคะ ที่มาสร้างบ้านให้ครอบครัวของพวกเรา ถ้าช่องเจ็ดสีและปูนอินทรีไม่เข้ามาช่วยเหลือ หรือมาสร้างบ้านให้พวกเรา พวกเราคงไม่มีบ้านที่แข็งแรงทนทานต่อแผ่นดินไหว และสวยงามอย่างนี้อยู่ค่ะ